สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมีข่าวมาแจ้งนะครับก่อนสิฟังความฝันนะครับเนาะ เป็นเรื่องดีครับสำหรับบ่าวหน่องนะสำหรับบ่าวหน่อง น้องลาเพิ่นว่าเพิ่นสิไป เฮ็ดบุญนำครับ เพิ่นว่าสิไปเฮ็ดบุญ ถวาย อัน เทียนพรรษากับบ่าวหน่อง อยู่วัดบ้านจะบกแล้วก็ เอ้ยอยู่บ้านจะบกแล้วก็ไปวัดบ้านขะยุง เพิ่นว่าเพิ่นสิไปนำครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิให้เพิ่นไปขอโชคกับปู่ให้ นะครับเนาะถ้าเป็น ถ้าบ่มีหยังผิดพลาดเด้ถ้าเพิ่นได้ไปนำอีหลีเดี๋ยวบ่าวหน่องจะให้เพิ่น จุดธูปขอโชคให้ คอยติดตามครับ แต่จังใดกะ จังมาเบิ่งจังมาชมกันนะครับเนาะมื้อนี้ครับผมบ่าวหน่องมาเว้าความฝันแม่ดาวครับ แม่ดาวเป็น เอฟ ซี บ่าวหน่องแหละเพิ่นก็ให้มาแล้วงวดว่างหันน่ะเลขกับเขาอยู่ แต่ว่าก็เสียดายสร้างมันเนาะ เอางวดนี้ละงวดหน้าว่ากันใหม่เอ้ยงวดที่แล้วปล่อยมันไปเอางวดนี้ดีกว่า ความฝันมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ส่วนตัวเลขสิเป็นจังใดซอยตีให้นำเลยนะครับเด้อเพิ่นบอกว่า ฝากตีเลขให้นำแน่ มื้อนี้ เลขความฝันเลขเลขที่เพิ่นสิฝันนี่เพิ่นตีบ่บ่ทันเก่ง เพิ่นว่าจังซี่นะแต่ว่าเพิ่นมีแค่เลขอายุ เลขที่บ้าน ที่จะเอามาฝากทุกคนแต่ว่าถ้าเลขที่แปลออกจากความฝัน เพิ่นยังบ่มี แปลบ่เป็น ซอยแปลให้แหน่เด้อครับเด้องวดนี้ครับวันที่หนึ่งสิงหาหกเจ็ดเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางครับผม เพิ่นฝันคืนวันโกนครับ เพิ่นฝันคืนวันโกนเพิ่นบอกว่า เพิ่นฝันเห็นแม่ครับ เพิ่นฝันเห็นแม่ แม่เพิ่นก็เสียไปแล้วล่ะ แต่ว่า ในฝันน่ะ แม่เพิ่นยังบ่ทัน ยังเพิ่นยังบ่ทันขาดใจเด้เพิ่นว่าแต่ว่านอนอยู่ในที่นอนนี่ล่ะนอนอยู่ในที่นอน พอบัดนี้ เพิ่นก็สั่งเสียลูกเพิ่นสู่ผู้สู่คน เพิ่นก็ว่า ให้เบิ่ง ให้เบิ่งน้องให้เบิ่งลูกให้เบิ่งหลานเด้อว่าซั่น พอบัดนี้ สิเว้าแล้วปึ๊บ เว้าเว้าอยู่แล้วนะแม่เพิ่นก็กำมือ เนาะ แม่เพิ่นก็กำมือ อันนี้แม่เพิ่นนอนอยู่อยู่ในบ้านเด้ นอนนอนอยู่ในบ้านนะ แม่เพิ่นก็กำมือแม่เพิ่นก็ว่า อย่าลืมที่แม่บอกเด้อเพิ่นว่าสิ พอเพิ่นเว้าแล้วปุ๊บแม่เพิ่นก็ใจขาด ในฝันน่ะ เพิ่นก็ พากัน อาบอาบอาบน้ำให้แม่นะอาบน้ำให้แม่ แล้วก็ เอาแม่น่ะ เอาใส่ในโลง เพิ่นว่าสินี่ล่ะในฝันเพิ่นเป็นแบบนี้ เพิ่นก็เลยบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิแปลแบบใด เพิ่นก็เลยให้บ่าวหน่อง มาให้ เอฟ ซี ช่องบ่าวหน่องแปลให้ แล้วเพิ่นก็สิเข้ามาเบิ่งเพิ่นว่าแล้วแม่เพิ่นสิแล้วแม่เพิ่นสิเข้ามาเบิ่ง เพิ่นบอกว่าฝันว่า ได้อาบน้ำ ได้อาบน้ำศพแม่เพิ่นว่าจังซี่นะ แต่ว่าก็บ่ฮู้สิตีเพิ่นว่าจังซี่นะ แต่ว่า มันแปลกใจตรงที่ว่าแม่กำมือนี่มันสิมีความหมายอีหยังบ่จังซี่นะ เพิ่นว่าจังซี่เพิ่นก็เลย ให้บ่าวหนองมา เว้าแล้วก็ให้ทุกคนแปลฝันซอยจังซี่นะครับนะ อายุแม่เด้อครับเด้อ อายุแม่เพิ่น อายุแม่คน อายุแม่แม่แม่ดาวนั่นล่ะเก้าสิบปีนะครับเนาะ แล้วก็อายุแม่ดาวหกสิบเก้าปี บ้านเลขที่เพิ่น หนึ่งศูนย์เก้า อันนี้คือบ้านเลขที่ นะครับเนาะ ฝันว่าได้อาบอาบศพแม่ ได้อาบน้ำอาบน้ำศพแม่นั่นล่ะ เพิ่นก็บอกว่าลองตีให้แหน่เด้อเพิ่นว่า ฝาก เอฟ ซี บ่าวหน่องตีให้นำแหน่ อ่ะ อายุแม่เพิ่นเก้าสิบปีอายุแม่ดาว หกสิบเก้าปีแล้วก็ บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์เก้า บ่าวหน่องโอ้ บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์เก้านี่งามเลย งามอยู่เพิ่นว่า ถือเลขถือเลขก็บ่อยเด้เพิ่นว่า ถือเลขก็บ่อย ลองเบิ่งครับบ่แน่ครับงวดนี้เฮาอาจสิ ได้โชคนำเพิ่นก็ได้นะครับเนาะงวดที่แล้วนั่น งวดที่แล้วเพิ่นได้เลขมาสามหก เพิ่นได้มาตัวเดียวหางเดียว นี่แหละที่บ่าวหน่อง คิดเสียดายแฮงก็คือได้มาตัวเดียวถือก็ถือบ่ถือก็แล้วเพิ่นว่างวดว่าหั่น เพิ่นให้มาแต่ว่าบ่าวหน่องบ่ได้เอาเว้าลงคลิป แต่แม่เพิ่นได้โชคครับ แม่เพิ่นได้โชคนะบ่าวหน่องก็บ่ได้ถามเพิ่นดอกว่าเลขงวดว่าหั่นได้มาแบบใดเพิ่นก็บ่ได้เว้าสู่ฟังนะเพิ่นก็บอกว่าแม่ก็ได้เลขมาตัวเดียวหางเดียวก็คือสามหกเพิ่นว่า เขาให้มาตรงๆเลยเพิ่นว่าซี่นะคำว่าเขาให้มานี่หมายความว่าจังใด เพิ่นไปได้นำเขามาหรือว่าเป็นเลขฝัน อันนี้บ่าวหน่องก็บ่ได้ บ่ได้ถามเพิ่นลึกๆนะ แต่เพิ่นก็ให้แต่ความฝันมานะลองครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งแล้วก็ลองตีฝันให้แม่แล้วนำเนี่ยครับผม ฝันว่าได้อาบศพแม่ นะครับเนาะอาบน้ำให้อาบน้ำศพให้แม่นั่นล่ะ เพิ่นว่าจักสิตีจังไดตีบ่เป็นคือกัน ตอนแรกเพิ่นว่าสิบ่เว้าสู่ฟังแล้วล่ะ เพิ่นว่าเดี๋ยวให้ฝันดีกว่านี้ก่อนจังสิเว้าแต่ว่า เพิ่นเห็นบ่าวหน่องแล้วเพิ่นก็อดบ่ได้เพิ่นว่าแต่เพิ่นว่าถ้าถ้าเพิ่นได้เลขมาหรือว่าถ้าเพิ่นฝันอีกเดี๋ยวเพิ่นสิมาเว้าสู่ฟังอีก เพราะว่าเพิ่นมักเพิ่นมักไปวัด เพื่อเพิ่นได้ไปวัดแล้วไปได้เลขมาจังซี่เดี๋ยวเพิ่นสิมาเว้าสู่ฟังนะครับเนาะจังไดก็คอยติดตามครับผมเดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะไป ถวาย เทียนพรรษาแล้วก็ ไปขอโชค อยู่วัดบ้านจะบกเออยู่วัดบ้านขะยูงแล้วก็กระท่อมบ้านจะบก เดี๋ยวถ้าเบิ่งฟังน้องลาก่อนว่า เพิ่นสิไปนำอีหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ แต่เดี๋ยวถ้าไปอีหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมารับโชคไปนำกัน นะครับเนาะจังไดก็คอยติดตามเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิลงคลิปให้เบิ่ง คือเก่านั่นล่ะสู่ผู้สู่คน หลายคนถามมาว่าบ่าวหน่องฝันแล้วบ่ บ่าวหน่องก็ฝันแล้วครับแต่ว่า ขออีกคืนหนึ่งก่อน ขออีกคืนหนึ่งก่อน ว่ามันจะชัวร์บ่ ถ้าเพิ่นมา ให้ให้เพิ่นมาให้เห็นอีกคืนหนึ่ง เดี๋ยวบ่าวหน่องจะมาบอกสู่ฟังเพราะว่าบ่าวหน่องฝันมาแล้วล่ะสองคืน บ่าวหน่องยังบ่ชัวร์ บ่าวหน่องบอกว่าขออีกคืนหนึ่งเป็นคืนที่สาม เบิ่งจ้ะบ่าวหน่องฝันมาสองคืนล่ะ แต่ว่าบ่าวหน่อง ขอเพิ่นอีกคืนหนึ่ง ให้เป็นคืนที่สาม จังมาว่าซั่น ฮะจังใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่หนึ่งสิงหาหกเจ็ดครับผม เดี๋ยว อัน ของพอเดชานั่น เดี๋ยวบ่าวหน่องจะไปตามฝันมาให้เนาะครับเนาะพอเดชา พี่นาเดีย งวดว่าหันเพิ่นตามเลขหกสามเลขวาว เลขวาวที่เพิ่นเห็นนะ เพิ่นก็ถือไอ้สามหกไหมเพิ่นถือสามหกเกือบมันถือสี่โตครับ โอ้ยเกือบมันถือเลขสามโต <coughs> ขอโทษครับเกือบมันถือเลขสามโตครับเพิ่นซื้อ สี่ สามหก เพิ่นซื้อสี่สามหกแต่เลขมันออกสามสามหกเนาะเกือบมันถือสามตัว อ่ะจะได้ก็คอยติดตามมาเรื่อยๆครับเลขนะหลายแล้วล่ะตอนนี้ สิบอกให้ท่านเลยล่ะสิบอกให้ท่านจะได้ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดที่หนึ่งสิงหาหกเจ็ด สวัสดีครับ